ผมคิดว่าคงได้เห็นแล้วนะครับว่าหลักประกันทางสังคมเนี่ยเกี่ยวข้องกับหลายมิติ ทั้งเรื่องของการมีที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน มีรายได้มีงานทำนะครับ มีการหลักประกันในด้านการศึกษานะครับ ตัวอย่างภาพนี้ก็คงได้เห็นนะครับว่าเป็นเรื่องของหลักประกันเรื่องของสุขภาพนะครับ และยังเกี่ยวข้องกับเรื่องหลักประกันในเรื่องของยามชราภาพด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเรามองย้อนไปในเชิงหลักการของหลักประกันทางสังคม คือเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเสมอภาคเท่าเทียมก้าวข้ามจากการสงเคราะห์ ถ้าเรามองย้อนในประเทศไทย 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการสร้างหลักประกันทางสังคมหนึ่งที่รับว่ามีความก้าวหน้าคือการสร้างหลักประกันทางสุขภาพ แต่อย่างไรก็ตามยังพบว่าในหลักประกันสุขภาพยังมีความเหลื่อมล้ำและไม่เป็นธรรมอยู่ในการจัดบริการสุขภาพ อันเกี่ยวเนื่องจากการบริหารจัดการงบประมาณที่มาจากกองทุนต่างๆ 4-5 กองทุนที่มีอยู่คำถามจากภาคประชาชนเพื่อหลักประกัน สุขภาพและสังคมก็คือถามว่า ท่านจะมีนโยบายอย่างไรในการจัดการนะครับกับการความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในการบริหารจัดการกองทุนด้านสุขภาพที่มีอยู่ ข้อเสนอแนะของเราคือจัดการรวมนะครับการบริหารนะครับงบประมาณด้านสุขภาพจากหลายกองทุนให้อยู่ในระบบเดียวและอยู่ภายใต้หลักประกันการบริหารงานของสำนักงานหลักประกันสุขภาพ